กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้าพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
ใหญ่ ใหญ่ มันแม่เห็นได้เฮ้ย มีแต่ตัวบักใหญ่
มื้อนี้แม่น้องเดือนกะ ลุกแต่ไข่พี่น้องเอ้ยที่เรือมาหาเก็บดวงน้ำเท้าแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยดวงเขา มีแต่ต้นใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้บ่หลายปานใด อึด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 กระดอกกระเดี่ย มื้อเท้าแม่ก็หางุมเท้างุมเท้าอยู่พุ พากันหาเก็บดวงน้ำปลาน้ำ FC บางคนประกาศถามมันอยู่ในต้นอีหยังเนาะ มันอยู่ในต้นขี้เหล็กพี่น้อง บ่งอันที่มันกินต้นขี้เหล็กแบบว่า มันกินในต้นคูนแน่ต้นขี้เหล็กแน่พี่น้องบ่งชนิดนี้มันอยู่ในต้นคูนกับต้นขี้เหล็ก แต่ว่ามันกินอิ่มแล้วมันสิหล่นลงมา ถ้ามัน
พี่จะพุ่น
ท่านจับต้นนี้มันก็สิจับต้นอันนั้นพี่น้องเอ้ยจับแล้วมันสิหล่อขาบเนาะ
พี่เบิ่งข้างหลังมันสิเห็นพุ่น
ต้นไม้น้อยแถวใต้ต้นขี้เหล็กใหญ่นี่นะมันสิอยู่ถูกต้นพี่น้องเอ้ย หล่นลงมาใส่ต้นหยังก็อยู่ต้นอันนั้น แต่ว่า หลักๆก็คืออยู่ในต้นขี้เหล็กอะไรพี่น้องเอ้ย แค่ต้นยาคิ้วเนี่ยนี่ก็อยู่ ถ้ามันหล่นลงมาใส่ โมเมนต์ว่าเดี๋ยวแม่น้องเดือนว่าอยู่ในต้นยาคิ้วไปหาต้นยาคิ้วเลยสิบ่มีหั้นนะพี่น้อง คือมันอยู่ใต้ต้นขี้เหล็กใหญ่มันจังมีพี่น้อง มันไต่ลงมาจากต้นขี้เหล็กป้า ต้นนะมันกินจนหลอนจะมาลงในป่าน้ำนะบ่จาก ผู้ทั้งล้างทำแม่ผู้ มาหอดโคกแล้วก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เรือมา บ่งก็หลายหลายป่าลิ้นจะไปเบิ่งอยุโคกในผาขวยเบิ่งนั่นนะ
เออนั่นก็ไผ่ปากไผ่นะ
โอ้ยจะบ่กล้าต้อง
กระดกกระดิ่อะ
อือ
บกกระดิ่อะโลยังหวานน่ะนะ
โพด
ตอนนั้นมันตอนน่ะ
อันนี้ยังมันเป็นตะกงมันนั่นจับในใบนะข่อยมามือนะเป็นยิ้มเยิ้มมันอยู่จนขี่กัน
อ่ะ
บ่งนะ
ที่ลึกว่าบกเนี่ยว่าต้นจักยามได้สิเป็น
จุดคนลูก อือ
มาเบิ่งยามได้ก็ยังบกหยับยางอยู่
จังได้ตัวหลอกแกแสกจะไปลงในใส่ ฮะ
โอ้ยมันจะหน่อยคนเล่นอยู่
อุ้ยตัวบง หล่นลงใส่ ตัวใหญ่ๆนะขอเอานะคะ
อืม
โอ้คือมาเมื่อยแท้บัดนี้ ว่าตอนแรกว่าสิพาซับดอกกระเจียว
โอ้ กูเบื่อเลยพวกตาบอดมานำนี่ ก็เอามาลูกจอยังก็บ่ถือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้าดเทจากของเขาแม่เลยพี่น้อง หลายเติบพี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ ปูนปลาลิ้นกะ กบเงยกบเงยอยู่
นะฮะ
เบิ่ง โอ้ผลก็ได้ลายเด้อพี่น้องมีตัวใหญ่
นี่ พยายาม อึดแต่พยายาม
<laughs> เปิดหาวะ
นะ
พี่น้อง เก็บดวงไปเก็บดวงมาได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์เศร้าสลดใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่ใหญ่ผู้เป็นหมอธรรมพี่น้องเอ้ย เฮาก็เคยเขาถ้ำนะเพิ่นเนาะ
เขากินข้าว
เพิ่นเสียชีวิตพี่น้อง
เขาย่างกับผม
กันมาไปถามเพิ่นเนาะ
หอนยานหอนยาวข้าว
ฮอดยานไผยานมันเนาะแม่
เก็บไปก่อน เอาไปทีหลัง ไปลงบอดเดียวกันน่ะละ
แม่น้องเดือนก็สิได้กลับเมื่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปซอยเวียกอยู่เฮือนดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ้านเดียวเมืองเดียวกันเนาะ มีหยังก็ซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ย ซอยเวียกซอยงานเพิ่น จักสิเฮ็ดได้และการเจ็บการเป็นการล้มการตายพี่น้องเอ้ย จากอัน FC ที่เคยเห็นเนาะสองยายเงิงถ่ายลงตลอดดอก ยายท้องโตนะพี่น้องเอ้ย เห็นอันช่องพอมีเอาลงมื้อน่ะว่าไข้แน่แล้ว เมียจอยเพิ่นก็ไปจอบอยู่ได้ช่วงนะ ช่วงหลังๆก็บ่ได้ค่อยได้ไปจอบพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
กลับไปกลับมาอยู่นี่
ไป
มาเห็นได้ชนะ
มามา
น้อยไปยัง
สงสารแต่อัน
ไม่ได้หรอก
ฮะไม่ฮะป้าอยู่รุมพุ่นเด้ อีต้นแต่อันพ่อใหญ่พายหั้นแหล้วเนาะ สิอยู่ได้แล้วบัดนี้ เอาแม่ เพิ่นก็โซ่มาเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นป่วยมาเฮิงเลย แม่น้องเดือนก็บ่สำบายมาเก็บดวง ได้ข่าวแล้วก็สิริ้วเมื่ออีกพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วก็สิไปเฮือนดีไปหาซอยเวียกเพิ่น
ซอยงาน
ซอยเวียกซอยงาน
หาที่ปากเออ
โดย ทำไมใส่ผ้าปิดปากใส่สองสันไปเลย
เป็นช่องสัตว์เลยนะก็เสานะคะที่ปาก
โดย
จับในตู้แม่เด้อ
เออ
แม่ที่แม่ว่าใจ ถือว่า
มาปีกายนี่หลายหลายเนาะนั่นนี่
เขาจะบักเบิด เจ้าอย่าแซ่ให้ที่จะรู้สิแซ่
เฮ็ดโฮโนเกิดว่าแม่คอนอันนี้
น้ำเฮ็ดหูหนูนี่ขนาดคอนอันนี้นะ คอนก็ได้เฮ้ย อัน นี่แล้วนี่คอนใหม่อันนี้นะนี่
คอนขี้เล็กนี่แหละ สิเลาะลงไปทางอันภูอีกพี่น้องเอ้ย สิเมื่อแต่เฮาถ้าแม่ยังสิไปหาต่อ ไข่แหน่แต่ว่าเมื่อวานเฮาได้โฮมไข่แหน่แหละ เบาแหน่ เมื่อวานหนักแฮง
ยังไม่ไปถูกใช้บัตรนะ
เด้
<laughs> บ่ได้ใหญ่กว่าที่ไม้ พากันมาปืดมางมอยู่นี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนแม่น้องเดือนกับพ่อน้องเดือนเก็บมื้อน่ะเด้ ที่มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะ มีอยู่บงตีหลายแท้ๆ บงก็บงกระดกกระดอพี่น้องเอ้ยพวก มีแต่บง ตายยืดยาดยืดยาดอยู่ บงน้ำงาน้ำอีหยังนะเป็นเยิ้มๆกันอยู่พี่น้องเอ้ย มาเมื่อนะอุ้ย โอ้ย ถ้าแม่พากันปืดอยู่ นี่ โตมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง กล่องเขาคือบ่ซูมว่ะ ดิ้นดักดัก อันนี้ต้นพ่วมสิเป็นพี่น้องเอ้ย มันสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ
เก่า
นี่ กล่องเบียกซูมเนาะ
เฮ้ย
นี่
บ่อนยังเอาก็ไม่ใช่แบบนี้
บ่ พอได้เล่มอยู่บ่ ไปเลาะไป
เดี๋ยวมันหลอกคาบก็สิเป็นดักแด้แบบนี้
นี่นะ ไป เลาะไปเรื่อยๆนะเฮาน่ะนะ
นี่
ตื่นกันไปหมองหน่อยหมองลาย
มันทะเลพี่น้องเลยแบบว่ามันขี้เอาเบิดเลย มันสิเป็นดักแด้เลย มันกระดิ่นได้ดึกๆบ่ย่านไปได้ถ้ามันเป็นแนวนี้ ถ้าตัวเขียวๆยืดๆนะย่าน
มันคุดแล้วเราบ่ปานใด
โคตรแหละแล้วบ่ปานใด
เมื่อฉะนั้นล่ะ
ถ้าเป็นตัวยืดๆอันนี้นะแม่งเดือนย่านพี่น้องเอ้ย คนลุก เห็นกะ เอาไว้ตัวนี้ ยังเห็นอยู่บ่ ลำไปลำมาก็ยังเห็นอยู่ติ
เป็นแบบนี้
โอ้ มีแต่บงพวมสิเป็นอันบงพี่พวมสิเป็นดวงพี่น้องเอ้ย จะเป็น
ตรงเหล็กตรงล่าง
ตรงเลงตรงล่างอยู่ <laughs> ไอ้เยืองเห็นแล้วกะ ว้าลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนในเด้อพี่น้อง
สบายดี
พอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี